Hi everyone, welcome back to English class. How are you doing? สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษกับครูเมย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้สบายดีไหมคะ How are you doing? วันนี้เราขึ้นบทใหม่แล้วนะคะ Unit 4 Wild Animals นั่นเองนะคะ Wild Animals แปลว่าสัตว์ป่านั่นเองนะคะ Wild Animal can look at a picture นักเรียนรู้จักนกตัวนี้ไหม อ่ะเราจะมาทำความรู้จักสัตว์ป่าหลายๆชนิดที่เด็กๆยังไม่รู้จักกันนะคะ เปิดหนังสือหน้า 48 นะคะ นี่เขากำลังคุยกันเรื่องสัตว์ป่าทั้งหมด 10 ชนิดอยู่นะคะครูเชื่อว่ามีหลายๆชนิดที่เด็กๆรู้จักนะคะ และหลายๆชนิดที่เด็กๆยังไม่รู้ จากเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษเนาะโอเคลองดูรูปที่1นี่คืออะไรคะภาษาไทยก่อนเนาะจิงโจ้นั่นเองเนาะที่2มีโคลาใช่ไหมโคลามา มีโคลาเนาะอันที่3คือนกอะไรคะ นกแก้วนั่นเองนะคะ นกแก้วนะต่อไปอันที่4ก็คือนก เพนกวินนะที่5คือค้างคาว6นกฮูกนะคะนกฮูกเนาะ7เสือดาวนั่นเองนะคะ เสือดาวใช่ไหม มันคือเสือชีต้า เสือดาวต่อไปที่8ก็คือหมีนั่นเองนะคะหมี แล้วก็อันที่9ก็คือแพนด้าและอันที่10ก็คือกอริลลาลิงยักษ์นั่นเองนะคะโอเคเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษของสัตว์ทั้ง10ชนิดนี้กันนะคะ อ่ะโอเค let's get started นะคะลองมาฟังคำศัพท์ทั้ง10คำนี้แล้วออกเสียงตามนะคะเอามือชี้ที่รูปภาพไปด้วยจะได้จดจำได้นะคะว่าคำศัพท์นั้นรูปภาพนั้นอ่านออกเสียงว่ายังไงเนาะ
Pupil's Book, Unit 4, page 48. 2. Listen, point and repeat. 1,
Kangaroo.
Kangaroo.
1,
Kangaroo.
Kangaroo ออกเสียงตามนะคะ
2,
Koala.
Koala.
3,
Parrot.
Parrot.
4,
Penguin.
Penguin.
5,
Bat.
Bats.
6,
Owl.
Owl.
7,
Jaguar.
Jaguar.
8,
Bear.
Bear.
9,
Panda.
Panda.
10. Gorilla.
Gorilla โอเค ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะ ออกเสียงดูศัพท์ทั้ง 10 ตัวออกเสียงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Kangaroo.
Kangaroo
Kangaroo.
Kangaroo
Koala.
Koala
Koala.
Koala
Parrot.
Parrot
Parrot.
Parrot
Penguin. Penguin.
Penguin
Bat. Bat.
Bat
Owl.
Owl
Owl.
Owl
Owl. Owl. Owl.
Owl
Jaguar.
Jaguar
Jaguar.
Jaguar
Jaguar.
Jaguar
Bear.
Bear
Bear.
Bear
Panda. Panda.
Panda
Gorilla.
Gorilla
Gorilla.
Gorilla โอเค ลองมาดูที่คำศัพท์นะคะ ด้านล่างนี้เนาะ kangaroo koala parrot penguin bat owl jaguar bear panda gorilla โอเค 10 คำนี้เป็นคำศัพท์ใหม่นะคะ ถ้ายังจดจำไม่ได้ต้องฝึกต้องฟังอีกรอบหนึ่งเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูนี่หน่อย ตัวอะไรเอ่ย kangaroo อ่านตามนะคะ koala parrot penguin bat owl jaguar bear panda Gorilla นี่คือ 10 คำที่เราเรียนวันนี้นะคะเด็กเป็นคำศัพท์ใหม่เนาะจะจดจำได้ก็จะต้องฟังซ้ำนะคะ แล้วก็ ลองทำแบบฝึกหัดนี้นะคะ แบบฝึกหัดนี้เป็นแบบฝึกหัด ให้เด็กๆจดหน้านี้ลงในสมุดของเด็กๆนะคะ ใบงานที่ 30 นะคะ จงเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้ถูกต้องนะคะ pause ไว้เลยนะ กดหยุดไว้แล้วก็จดลงไปในสมุดนะคะ เอ้ย อันนี้มันไม่ใช่ ใบงานที่ 31อ้าวโทษทีเป็นงานที่ 31 นะ จงเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้ถูกต้องนะคะ ก็คือมีทั้งหมด 10 สัตว์ด้วยกันนะ สัตว์ 10 ตัวนะคะครูให้เป็นภาษาไทยไป ให้เด็กเขียนเป็นภาษาอังกฤษมานะหมีว่าไงคะ bear panda ก็คือ panda penguin นะคะค้างคาวว่าไงคะ bat นกแก้ว parrot จิงโจ้ kangaroo ลิงกอริลลาก็คือกอริลลาเสือดาวนะคะ มีโคล่าแล้วก็นกฮูกนะคะ ทั้งหมด 10 คำนะคะทำลงไปในสมุดของตนเองเนาะโอเค that's all for today. See you again next time. Bye.